สวัสดีจ้าทุกคนมาพบกันเหมือนเดิมกับ Wimol Chaya พี่น้อง มาหอดไอ้บ้านแล้วพี่น้องอยู่ศรีเกษพี่น้องเอ้ยหนาวหนาวพี่น้องลมหนาวคักเย็นคัก มาหาเลาะอัน ป่านี่ล่ะพี่น้อง <laughs> สิพาเจ้ามาเบิงโอ้ยเบิงธรรมศาสตร์บ้านเฮาพี่น้องลมเย็นเย็นหนาวแฮงสิพาเบิงเอาดอกหญ้างามๆบ้านเฮาสวยงามมากจ้ะพี่น้อง นี่ ต้นหญ้าสวยงามมาก บ้านเฮามันอากาศดีนะจ๊ะเนาะ พี่น้องก็ป้าจะมาเก็บหมากเล็บแมวหูจักบ่ นี่จ้ะพี่น้อง โควิดมันหลายพี่น้องเอ้ยหนีจากกรุงเทพมาอยู่บ้านเฮา นี่จ้ะพี่น้องหมากเล็บแมว เอ้ย สมกินกัน อืมอืมแซ่บคักหวานพี่น้องจ๋า มาเด้อจ้าพี่น้องสุกคนจ้า มาเก็บหมากเล็บแมวนะจ้า เออเออเดี๋ยวไป อืมแซ่บเด้อพี่น้อง มาเด้อจ้ามื้อนี้พาเจ้ามาเก็บหมากเล็บแมวกันจ้าพี่น้องจ้าเคยเห็นบ่จ้าบ้านมึงเจ้ามีบ่ ของธรรมชาตินี่จ้าพี่น้อง หมากเล็บแมว อืมอร่อยจ้าพี่น้องจ๋า กินแบบบ้านเฮานี่ธรรมชาติจ้ะบ่มียาบ่มีหยังจ้ะพี่น้องหมากเล็บแมวจ้ะ อร่อย แซ่บ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้าเด้อพี่น้องเอ้ย ดูให้จบแล้วกดติดตามพี่น้องจ้า บางคนดอกเขียนเขามาปักตะไคร้ซับหายมืดพี่น้องเอ้ยก็บอกว่าบ่ต้องเขียนดอก อืมบางคนก็อันใส่อีหยังต่ออีหยังมาพอแต่เบิ่งซับเสียมืดพี่น้องบ่ฮอดสองร้อยจักเทื่อพี่น้องเอ้ยขึ้นขึ้นลงลงอยู่หายกว่าอีหยัง อืมหลายค่ะพี่น้องแซ่บ อืมน้ำ หมักเล็บแมวจ้ะดอกหญ้าธรรมชาติสวยงามจ้ะพี่น้อง ไป เจอกันคลิปต่อไปได้อจ้ะพี่น้องจ้ะ เอาปลาหมักเล็บแมวมาเบิ่งให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง บ้านเราธรรมชาติ สวยงามจ้ะ ดอกหญ้าสวยมาก ไปพี่น้องเจอกันคลิปต่อไปเด้อจ้าล่มบือบือพี่น้องเอ้ยหนาวหนาวจ้า ขอบคุณทุกคนด้วยจ้าที่มาติดตามแล้ว